เพิ่งถอยรถป้ายแดงออกมา ก็โดนเฉี่ยวเป็นรอยยาว เพิ่งกดเงินออกมาหมื่นบาท หันไปหันมากระเป๋าหายวับไปกับตา หรือเพื่อนรักที่ไว้ใจอยู่ดีๆก็โกงเงินเราไปดื้อๆ วินาทีนั้นเข่าแทบทรุดใช่ไหมครับ ความรู้สึกเสียดายมันจุกอยู่ที่คอ ความเจ็บใจมันร้อนวูบวาบอยู่ในอก แล้วคำถามยอดฮิตก็ผุดขึ้นมาในหัวว่า ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทางธรรมนำใจ เสียงธรรมะเบาๆ ที่จะช่วยปลุกพลังธรรมในใจคุณให้เป็นคุณที่ดีกว่า วันนี้ผมอยากขอเชิญชวนคนที่กำลังนั่งคุมขมับ คนที่เพิ่งเจอเรื่องซวย หรือเพิ่งสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไปหมาดๆ ให้ลองสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเงยหน้าขึ้นมาฟังทางนี้สักนิดครับ โบราณท่านมีคำคำหนึ่งที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก เวลาผู้ใหญ่เห็นเราทำของหาย หรือเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ท่านมักจะบอกว่า ไม่เป็นไรลูก ถือซะว่าฟาดเคราะห์ไป ตอนเด็กๆ เราฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่คำปลอบใจ เป็นคำพูดสวยหรูที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่จริงๆ แล้ว ภายใต้คำว่าฟาดเคราะห์นี้ มันซ่อนความจริงของชีวิตที่ลึกซึ้งมากอยู่อย่างหนึ่งครับ ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติว่ามีพลังงานก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง ที่เป็นพลังงานด้านลบกำลังพุ่งตรงดิ่งมาที่คุณด้วยความเร็วมหาศาล ถ้าพลังงานก้อนนี้พุ่งชนร่างกายของคุณจังๆ คุณอาจจะแขนหัก ขาหัก หรือถึงขั้นเสียชีวิต ถ้าพลังงานก้อนนี้พุ่งชนจิตใจของคุณจังๆ คุณอาจจะสติแตกหรือซึมเศร้าไปเลย แต่ในจังหวะเสี้ยววินาทีนั้น รถยนต์ของคุณ โทรศัพท์มือถือของคุณ หรือเงินในกระเป๋าของคุณ สิ่งของพวกนี้มันกระโดดเข้ามารับแรงกระแทกนั้นแทนคุณครับ เปรียบเสมือนบ้านที่ติดตั้งสายล่อฟ้าครับ เวลาพายุเข้า ฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงปร้าง แทนที่ฟ้าผ่าจะลงกลางบ้านให้ไฟไหม้วอดวาย สายล่อฟ้าก็ทำหน้าที่ดึงประจุมรณะนั้นลงสู่ดินไป ตัวสายล่อฟ้าอาจจะไม่เกรียม แต่ตัวบ้านและคนในบ้านปลอดภัย ของที่คุณเสียไป ไม่ว่าจะเป็นรถที่บุบ เงินที่หาย มันคือสายล่อฟ้าที่ยอมสละตัวเอง เพื่อรับเคราะห์แทนเจ้าของครับ ลองคิดดูเล่นๆนะครับ ถ้าวันนั้นรถไม่เฉี่ยว จังหวะถัดไป คุณอาจจะขับไปประสานงากับสิบล้อก็ได้ ถ้าวันนั้นเงินไม่หาย คุณอาจจะเดินไปเจออุบัติเหตุที่ต้องใช้เงินรักษาตัวมากกว่าเงินที่หายไปเป็นร้อยเท่าก็ได้ ไม่มีใครรู้อนาคตครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ของนอกกายหาใหม่ได้ แต่ร่างกายและชีวิตหาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ ดังนั้น ความสูญเสียที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ฟ้ากลั่นแกล้งครับ แต่มันอาจจะเป็นความโชคดีในคราบความโชคร้ายก็ได้ โชคดีที่เสียแค่ของ โชคดีที่ตัวยังอยู่ครบ สามสิบสอง วันนี้เลิกมองของที่เสียไปด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์เถอะครับ แต่ให้มองมันด้วยสายตาขอบคุณ ขอบคุณที่มันทำหน้าที่เป็นองครักษ์รับกระสุนแทนเราจนวาระสุดท้าย แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นครับ ในทางกฎแห่งกรรม ความสูญเสียครั้งนี้ยังมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การรับเคราะห์แทน แต่มันคือสัญญาณว่าหนี้สินบางอย่างในอดีตของคุณได้ถูกชำระจนหมดสิ้นแล้ว
คุณเคยรู้สึกโล่งใจไหมครับ เวลาที่เราผ่อนงวดรถงวดสุดท้ายหมด หรือเวลาที่เราเดินไปปิดบัญชีหนี้สินที่ธนาคาร แล้วเจ้าหน้าที่ยื่นเอกสารมาบอกว่า คุณเป็นไทแล้ว ความรู้สึกตอนนั้นมันเบาสบาย ตัวลอย เหมือนยกภูเขาออกจากอกใช่ไหมครับ ผมอยากจะบอกคุณว่า เหตุการณ์ความซวยหรือความสูญเสียที่คุณเพิ่งเจอมา ในทางกฎแห่งกรรม มันคือเรื่องเดียวกันเลยครับ มันคือสัญญาณว่าหนี้สินเวรคาดของคุณได้ถูกชำระเสร็จสิ้นแล้ว ในทางธรรม เราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับบัญชีบุญและบัญชีบาปครับ เราอาจจะเคยไปเบียดเบียนใครไว้ เคยไปเอาของเขามา หรือเคยทำให้ใครเสียใจ ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือในอดีตชาติที่จำไม่ได้ การกระทำเหล่านั้นมันถูกบันทึกไว้เป็นหนี้ที่ต้องชดใช้ และเจ้าหนี้กรรม เขาซื่อสัตย์มากครับ เขาไม่เคยลืม เขาตามทวงทุกบาททุกสตางค์ เพียงแต่เขาไม่ได้มาในรูปแบบของจดหมายทวงหนี้ แต่เขามาในรูปแบบของอุบัติเหตุ ของหาย ถูกโกง หรือถูกขโมย เมื่อทรัพย์สินนั้นหลุดออกจากมือคุณไป ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่า นั่นคือการจ่ายหนี้ครับ มูลค่าความเสียหายที่คุณเสียไป มันเท่ากับจำนวนวิบากกรรมที่คุณติดค้างเขาอยู่พอดีเป๊ะ ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ มุมมองของคุณจะเปลี่ยนทันที จากที่เคยนั่งเจ็บใจว่าฉันเสียเงิน คุณจะเปลี่ยนเป็นโล่งใจว่าฉันหมดหนี้ อ้าว เอาไปเลย เอาไปให้หมด ถือว่าชาติที่แล้วฉันไปเอาของแกมา ชาตินี้ฉันคืนให้แล้วนะ เจ้ากัน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การสูญเสียครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือปฏิกิริยาหลังจากนั้นของคุณต่างหาก ถ้าคุณโกรธแค้น คุณสาปแช่ง คุณอาฆาตพยาบาทคุณที่มาทำให้คุณเสียของ นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังเดินกลับเข้าไปกู้หนี้ยืมสินก้อนใหม่มาอีกรอบ คุณเพิ่งจะใช้หนี้เก่าหมดไปหยกๆด้วยการเสียของ แต่จิตที่ผูกพยาบาทของคุณกำลังเซ็นสัญญาหนี้ก้อนใหม่ เพื่อที่จะต้องไปตามล้างแค้นกันต่อในอนาคตไม่จบไม่สิ้น เหมือนคุณเพิ่งจะจ่ายค่าปรับจราจรเสร็จ เดินออกมาหน้าโรงพัก แล้วคุณก็ตะโกนด่าตำรวจ คุณก็โดนจับเข้าไปขังอีกรอบสิครับ ดังนั้นวิธีที่ฉลาดที่สุดของผู้มีปัญญาเมื่อเกิดความเสียหายขึ้น คือการตัดจบครับ ให้มองว่าเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้น เปรียบเสมือนใบเสร็จรับเงินจากธรรมชาติ ที่ระบุชัดเจนว่าหนี้กรรมก้อนนี้ได้รับการชำระเรียบร้อยแล้ว ฉีกสัญญาหนี้ทิ้งไปซะ อย่าไปเสียดายเงิน เพราะเงินหาใหม่ได้ แต่ความเป็นอิสระทางวิญญาณ การที่ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรตามจองล้างจองผลาญ มันมีค่ามากกว่าเงินทองกองเท่าภูเขา วันนี้ถ้าใจมันยังเจ็บจี๊ดจี๊ดอยู่ ให้บอกตัวเองซ้ำๆว่า หมดเวรหมดกรรมกันสักที ขอบคุณนะที่มารับเอาหนี้ก้อนนี้ออกไปจากชีวิตฉัน แล้วคุณจะพบว่าทันทีที่คุณวางความแค้นลง พื้นที่ในใจที่เคยอัดแน่นด้วยความทุกข์ มันจะว่างลง และในความว่างนั่นแหละครับ ที่เราจะมาเปลี่ยนให้มันเป็นกำไร เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าการสูญเสียคือการใช้หนี้กรรม ขั้นต่อไปคือทีเด็ดที่จะเปลี่ยนคุณจากลูกหนี้ให้กลายเป็นเศรษฐีบุญครับ
วิธีนี้เรียกว่าการแปรเปลี่ยนจิตครับ เปลี่ยนสถานะของคุณจากผู้เสียหายให้กลายเป็นผู้ให้ในเสี้ยววินาที ทันทีที่รู้ตัวว่าของหายหรือถูกขโมย หรือรถถูกชน แทนที่จะตีอกชกหัว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวนั้นเลยว่า ข้าพเจ้าขอยกทรัพย์สินนี้ให้เป็นทาน ถ้าถูกขโมยให้คิดว่าเขาคงลำบากกว่าเรา เขาคงจำเป็นต้องใช้มัน ขอให้เงินนี้ช่วยต่อชีวิตเขา และขออย่าให้เขาไปทำบาปกับใครอีกเลย ถ้าของหายให้คิดว่าใครเก็บได้ขอให้เป็นประโยชน์กับเขา ขอยกให้เป็นสาธารณกุศล
เชื่อไหมครับว่า แค่คิดแบบนี้ ใจที่ร้อนรุ่มเหมือนไฟเผา จะเย็นลงเหมือนเอาน้ำแข็งราดทันที เพราะจิตของผู้ให้นั้นยิ่งใหญ่และเบาสบายกว่าจิตของผู้ถูกกระทำเสมอ การทำแบบนี้คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือ อภัยทานครับ ซึ่งทำได้ยากมาก แต่ถ้าทำได้ อานิสงส์แรงมาก แรงกว่าการตักบาตรเป็นร้อยครั้งซะอีก จากนั้นให้ทำขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือการอุทิศส่วนกุศลครับ ให้คุณนึกถึงบุญจากการสละทรัพย์และให้อภัยที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้ แล้วส่งกระแสจิตไปบอกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายว่า บุญกุศลนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่ท่าน ขอให้การสูญเสียครั้งนี้เป็นการยุติเวรยุติกรรมต่อกัน นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เราเป็นอิสระต่อกันเถิด เมื่อทำครบกระบวนการนี้แล้ว ขอให้คุณยิ้มกับความโชคร้ายนั้น แล้วโบกมือลามันไปได้เลยครับ เพราะมันได้ทำหน้าที่ของมันจบสมบูรณ์แล้ว และขอให้จำกฎธรรมชาติข้อหนึ่งไว้ให้ขึ้นใจนะครับ กฎข้อนี้บอกว่า ธรรมชาติไม่ชอบความว่างเปล่า เมื่อคุณเคลียร์ของเก่าออกไป และคุณเคลียร์ความทุกข์ใจออกไปจนหมดสิ้น จนใจว่างโล่ง ธรรมชาติจะรีบจัดสรรสิ่งใหม่ ไหลเทเข้ามาแทนที่ทันที แก้วน้ำที่เทน้ำเน่าทิ้งจนหมด ย่อมพร้อมรองรับน้ำทิพย์ที่ใสสะอาด ชีวิตของคุณหลังจากฟาดเคราะห์ไปแล้ว จะเบาขึ้น จะสว่างขึ้น และมักจะมีสิ่งดีๆ หรือโอกาสใหม่ๆ เข้ามาแบบที่คุณคาดไม่ถึงเสมอ เพื่อเป็นการชดเชยสิ่งที่คุณสละไป ดังนั้น วันนี้ถ้าฟาดเคราะห์ไปแล้ว อย่าไปมัวนั่งเสียดายครับ ให้เชิดหน้าขึ้น ยืดอกรับความโชคดีระลอกใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ขอบคุณความโชคร้ายที่ช่วยกวาดล้างสิ่งไม่ดีออกไป และเตรียมตัวต้อนรับความโชคดีของจริง ที่กำลังรอคิวเข้ามาในชีวิตคุณ หลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไปครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาตอนนี้ช่วยให้คุณเห็นเครื่องมือที่จะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องทางธรรมนำใจไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เสียงธรรมะเบาๆแห่งความเข้าใจนี้ เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่คอยนำทางให้คุณสร้างสิ่งดีๆ และรักษาความสงบในใจของคุณไว้ในทุกวัน ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับทางธรรมนำใจครับ